สบายดีพี่น้องเนาะ วันนี้กุ้งกะสิพาพี่น้องเนาะมาเบิ่งบรรยากาศในท้องถนนเนาะ ก็คือตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองชลบุรีนั่นเองเนาะพี่น้อง นี่ก็คือรถจะติดตลอดเนาะ บ่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนบ่ายจนถึงตลอดตอนเย็นเลยเนาะ ก็คือรถจะติดแบบนี้คุมื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เนาะกุ้งกะสิไปบ้าน FC เนาะ ไปหาเพิ่นเนาะ นี่ก็ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศกะในซอยเนาะ กะสิมืดๆแหน่เนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างหลังเนาะ ก็คือตอนนี้เนาะกุ้งกะมาฮอดเรียบร้อยแล้วเนาะ มาฮอดที่บ้าน FC นั่นเองเนาะพี่น้อง ก็คือเป็นที่ว่ากุ้งก็เคยถ่ายคลิปไปเนาะ แต่ว่ามื้อนี้กุ้งมาค่ำแหน่ มันก็ได้สิมืดๆแหน่นะจักหน่อยหนึ่งเนาะ บรรยากาศยามแลงพี่น้อง อุ้ย ต้นม่วงหยังน่ะ ฮะ
มะม่วงอีหยังเนาะ อันที่มัน
ชื่อม่วง
อีหยังเนาะ อกล่องอยู่บ่เขาเอิ้น ที่มันเป็นเปรี้ยวๆ อู้ บรรยากาศยามแลง
หานี่บ่แม่น นี่ใบตองกล้วยก็ว่า
หน่วยหลายๆพี่น้อง หน่วยดกดก
ดู คือได้แต่ว่าจะปีนแหละ หาย หาย เอาไปหาย
อ๋อ
ค่ำจนบ่เห็นหยังเลย โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยเนาะ ก็คือตอนนี้เป็นบรรยากาศในซอยเนาะ ก็คือว่ามื้อนี้เนาะ กุ้งกะสิไปกินหมูกระทะที่บ้านของ FC นั่นเองเนาะ และตอนนี้ก็สิไปตลาดเนาะพี่น้อง ก็สิไปซื้อหมูกระทะเนาะ เป็นแบบเป็นชุดเนาะ ที่เขาเจ้าขายแบบขายเป็นคล้ายๆว่าชั่งกิโลเนาะ แล้วเฮาก็มากินที่บ้านนั่นเองเนาะ ที่กุ้งจะไปกินเนี่ยเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในซอยเนาะ อาจจะมันก็สิมืดๆแหน่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเลยเนาะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศในซอยเนาะพี่น้อง แล้วตอนนี้เนาะ เฮาก็มาทะลุที่ถนนสายหลัก หรือว่าถนนตำบลนาป่าเนาะ อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีนั่นเองเนาะพี่น้อง นี่ก็คือเป็นบรรยากาศที่ว่าทางจะไปตลาดเนาะ ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ นี้เนาะพี่น้อง ก็มีร้านขายของเนาะ อยู่ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นตลาดนัดเนาะพี่น้อง นี่ก็จะมีบิ๊กซีเนาะ มีเซเว่น มีหลายอย่างเนาะพี่น้อง แต่ว่าปกติแล้วกุ้งก็จะบ่ค่อยได้มาแถวนี้ปานใดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันดีเนาะพี่น้อง ที่กุ้งก็สิมาบ้าน FC เนาะ ก็สิได้ไปกินเนื้อย่างกันเนาะ นี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศเนาะ ที่กุ้งนั้นจะเก็บมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ กุ้งก็ปกติแล้วกุ้งก็บ่ค่อยได้ไปไสดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็เพิ่นพาไปเนาะ กุ้งก็ได้นำคลิปมาให้พี่น้องได้รับได้ชมนำกันเนาะ แถวนี้ก็ถือว่าเจริญเนาะพี่น้อง เพราะว่ากลางคืนนี่ก็เขาเจ้าสิขายของเนาะ บ่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่ง หรือว่าก๋วยเตี๋ยว มีทุกอย่างเนาะพี่น้อง ตามท้องถนนเนาะ มันก็สิดีหั้นนะ สำหรับกลางคืนเนาะ มันก็คล้ายๆ กับในเมืองหั้นแหละเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิไปร้านหมูกระทะเนาะ ไปร้านที่ว่าเขาเจ้าขายเป็นชุดเป็นกิโลนั่นน่ะพี่น้อง เพื่อเฮาจะเอาไปกินอยู่เฮือนนั่นเองเนาะ แต่ว่าตอนที่กินเนาะ กุ้งกะมันชุลมุนหลายเนาะ กุ้งกะเลยบ่ได้ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ กับที่ว่าตอนที่ว่ากุ้งกินกับพี่น้อง FC เพิ่นเนาะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองเนาะพี่น้อง
เอาเลยค่ะ เนื้อย่าง
โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดร้านหมูกระทะเนาะ ก็คือเป็นหมูกระทะที่ว่าเครื่องหมูกระทะที่เป็นเพิ่นชั่งกิโลเนาะ ชั่งกิโลก็คือกิโลละ 159 บาทเนาะ นี่ก็คือใส่ทุกอย่างเนาะ แบบเขาชั่งเป็นกิโลอยู่แล้วเนาะ เฮาก็เลือกเอาว่าเฮาอยากกินหยังกินหยัง เฮาก็ตักเอา แล้วก็ไปชั่งกิโลเอานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือเมนูที่ว่าตักได้ทุกอย่างเนาะ กิโลละ 159 บาทพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตักเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ได้ซื้อมาแล้วเนาะ เป็น 3 กิโลพี่น้อง <laughs> ตอนนี้เฮาก็สิกลับบ้านไปกินกันนั่นเองเนาะ ตอนนี้กุ้งก็สิกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ขอขอบใจทุกคนที่มารับชมเด้อจ้า ตอนนี้กุ้งขอลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย